สวัสดีค่ะ คณะกรรมการการประเมินทุกท่าน แบบประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการหรือพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สายงานการสอน ตำแหน่งครู ครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 ข้อมูลผู้รับการประเมิน ชื่อผู้รับการประเมิน นางสาวฟารีดะฮ์ เจะโว๊ะ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ เงินเดือน 31,860 บาท สถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล3วิมุตายนวิทยา สังกัด เทศบาลเมืองสุไหงโกลก สอนระดับชั้นอนุบาล 2/2 ชั่วโมงการสอน 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนวันลาในรอบการประเมิน ไม่มีวันลา ส่วนที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐาน กำหนดตำแหน่ง 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร เราจะการเรียนการสอนโดยสอดคล้องกับการวิเคราะห์มาตรฐาน การเรียนรู้และตัวชี้วัดเป็นหลัก 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ เราได้จัดแบบการเรียนรู้โดยกำหนดจุดประสงค์ และสาระสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้ จนถึงปรับปรุงและพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ 1.3 จัดกิจการการเรียนรู้ เราจะจัดการเรียนโดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนรวมในการจัดกิจกรรม การเรียนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ เรามีการคัดเลือกสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ 1.5 วัดและประเมินผล เราจะเก็บข้อมูล ร่องรอย หลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการความก้าวหน้า และความสำเร็จทางการเรียนของผู้เรียน อย่างเป็นระบบ เพื่อเป็นประโยชน์ และส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดพัฒนา และเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ 1.6 ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และหรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ เราได้ศึกษาปัญหาการพัฒนาของเด็กเป็นรายบุคคล ในทุกๆด้าน เช่น ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ให้มีข้อมูลพื้นฐาน เพื่อมาแก้ไขปัญหาของผู้เรียนที่มีปัญหาดังกล่าว โดยการสร้างวิจัยในชั้นเรียนขึ้นมา เพื่อให้มีผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีต่อไป 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เราได้จัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียน ให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน เพื่อช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยสร้าง ความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ตลอดจนช่วยสร้างความมีระเบียบวินัยให้แก่ผู้เรียน 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน เราได้อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมเป็นไทยที่ดีงาม 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เราได้รวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกๆด้าน ได้มาวิเคราะห์ สังเคราะห์อย่างเป็นระบบมีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาและแก้ไขปัญหาโดยดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น การเยี่ยมบ้าน การจัดหาทุนการศึกษา และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียนต่อไป จุดสามเดี๋ยวนี้นะ 2.3 ปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพของจากการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบหรือแนวทางการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการ การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดี Saat ni gak sini gak no.
3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา 3.2 การมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เรามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ เรามีการพัฒนาการจากการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมจากการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดี ส่วนที่ 2 การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การปฏิบัติงาน ประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ไขปัญหาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สำหรับเด็กชั้นอนุบาลปีที่ 2/2 โรงเรียนเทศบาล 3 วิมุตายนวิทยา 1. วิธีดำเนินการ 1. วิเคราะห์หลักสูตรศึกษาปฐมวัย ฉบับปรับปรุง พ.ศ.
60 2. ศึกษาเอกสาร และแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยการใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 3. จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก 4. สร้างแบบประเมินพัฒนาการ แก้ปัญหากล้ามเนื้อมัดเล็กโดยการใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 5. ร่วมกันออกแบบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่เหมาะกับผู้เรียน และเข้าไปสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหา โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นนำคือการนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นสองคือการจัดการสอน การใช้สื่อการเรียนการสอน การจัดการชั้นเรียนแบบสังเกตพฤติกรรม พร้อมทั้งเสนอแนะ และสะท้อนผลการจัดกิจกรรมเพื่อนำมาปรับปรุง แก้ไขให้ผู้เรียนเกิดทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ให้เหมาะสมกับบริบทผู้เรียน และสถานศึกษา และขั้นสรุป คือ การร่วมสรุปบทเรียน 6. ครูผู้สอนสร้างแบบบันทึกความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย และแบบบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม 7. นำบันทึกความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย ทดลองและกิจกรรมที่ออกแบบใช้กับผู้เรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กข้างเคียง เพื่อปรับปรุงแบบทดสอบอีกครั้ง 8. จัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เรื่องการพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก กับผู้เรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับช่วงวัย ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติตามแผนการจัดประสบการณ์จำนวน 10 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 5 วัน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ 9. บันทึกผลการเรียนรู้ของสรุปสารสนเทศของผู้เรียน หากพบผู้เรียนที่ไม่ผ่านการพัฒนา ให้ได้รับการพัฒนาจนกว่าผู้เรียนจะผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 10. สอบความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองในการจัดกิจกรรมการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิม รู้สึกว่า jadi sikit. 2. ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง 2.1 เชิงปริมาณ เด็กชั้นอนุบาลปีที่ 2/2 จำนวน 20 คน โรงเรียนเทศบาล 3 วิมุตายนวิทยา ได้รับการแก้ไขปัญหาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก เด็กชั้นอนุบาลปีที่ 2/2 จำนวน 20 คน โรงเรียนเทศบาล 3 วิมุตายนวิทยา มีทักษะด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก 2.2 เชิงคุณภาพ เด็กชั้นอนุบาลปีที่ 2/2 โรงเรียนเทศบาล 3 วิมุตายนวิทยา ได้รับการแก้ไขปัญหาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด เด็กชั้นอนุบาล 2/2 โรงเรียนเทศบาล 3 วิมุตายนวิทยา มีทักษะด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กที่สูงขึ้น เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ส่วนที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ เรามีวินัยในตนเอง ยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎ มีมารยาทขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ประพฤติตน เป็นแบบอย่างที่ดี และเราซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน 2. การปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เราทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่สั่งโดยชอบด้วยกฎหมาย ทั้งเป็นลายลักษณ์อักษร และโดยวาจา การปฏิบัติตามระเบียบ ข้อบังคับ กฎหมาย ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 3. มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ ดิฉันปฏิบัติตนให้เหมาะสมถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ ทั้งในด้านการแต่งกายที่เหมาะสมกะกาลเทศะมีความซื่อสัตย์สุจริตในวิชาชีพ 4. การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ปฏิบัติงานโดยเข้าร่วมกิจกรรมวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ 5. การมีจิตสำนึกดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้บริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ และรักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม การมีพฤติกรรมเชิงบวกในการให้บริการ มุ่งมั่นในการให้ความรู้ และวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องกับผู้รับบริการ และจัดการเรียนการสอนผู้เรียนในความปกครอง ให้ความร่วมมือกับประชาชน ชุมชน ในการพัฒนาผู้เรียนต่อไป 6. การรักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม เราได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีทางด้านศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรม และวัฒนธรรมที่ดี เป็นแบบอย่างทางสังคม เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามขององค์กร สังคม และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมงาน และประชาชนอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ดิฉัน จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ